ครับวันนี้เป็นคลิปที่ 4 แต่ว่าเป็นขีด 3 ของ บัดดี้ไฟท์ S ขีด CBT 01 02-3 นะครับ
Climax
วันนี้วันพุธที่ 23 มีนานะครับ ออก 3 แบบ พี่ต้องให้ดูทุกครั้งอันนี้ นี่ขีด 3 ขีด 2 แล้วก็ขีด 1 พี่ทำรีวิวเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถ้าใครจะซื้อสินค้าพี่ก็ใต้คลิปที่พี่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ทั้ง Shopee และ Lazada แค่ search ว่าเข้าไปในร้านพี่ตามลิงก์อ่ะ แล้วก็ search s-cbt01 and 01 ก็พอ s-cbt01 มันจะขึ้นมาทั้งหมดเลย ทั้งเป็นกล่องแยกไว้แล้วก็แยก world แล้วก็สุ่มหลังกล่อง ไปเรามาลุยขีด3กันดีกว่าตาไว้
ครับ
ไหนเท่ไหมตัวนี้โคตรเท่เลยเนี่ย
เท่จริง แต่ว่ามันจะเป็นสไตล์แบบใหม่เลยเด็กเนี้ยไม่เหมือนใคร
มีของใหม่ซื้อ4กล่องเล่นได้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เป็นสไตล์ใหม่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่เสริมของ เก่าด้วยก็ดี ใช่
เดี๋ยวไว้เราจะทยอยจัดนะเดี๋ยวให้ไม่ว่าต้าหรือเตหรือใครจัดอะพี่ก็จะมาผ่าให้ดูนะ นี่เลยหน้ากล่องเก่งอยู่แล้วงานเนี้ย
มันคือเกลนะเอาบีเกลนะตัวนี้แต่ใส่ชุดเกราะอัศวินมังกรทมินเกลนะครับข้อของมันคือจ่าย1 gauge นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag ของคู่แข่งอ่ะแปลกๆแล้ว
เฮ้ย
<laughs> มีการ์ดอยู่ใต้ flag
มันมีไหม
มันจะเล่นกับการ์ดใต้ flag เด็กเนี้ยใช่ใช่ทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งนะครับ
อ๋อของมันเองใช่ป่ะ
แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับ สามารถจ่ายเลือดหนึ่งถ้าหากจ่าย เอาใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งไปวางไว้ใต้ flag ของคู่แข่งในสภาพหงาย แล้วก็ตัวมันจะกระโดดขึ้นมือ
แล้วลงมาเรื่อยๆดีมาก
ใช่ครับ
เร็วจริงๆตัวนี้ นี่ครับพี่จะบอกให้ดูฟอยล์คือโอ้นี่ฟอยล์เป็นลุงเรียบๆนะครับ แต่ก็ยังมีประกายสวยเหมือนเดิมบัดดี้ไฟพี่บอกเลยว่าต้องยอมรับครับว่าฟอยล์บัดดี้ไฟสวยกว่าแวนการ์ด
ใช่
ต่อไปไปไหนดี
ใบนี้ครับ เล่น combo ไปเมื่อกี้
นี่ยังเป็นดักเนสอยู่ใช่ไหม
ดักเนทครับดักเนท
combo มา
อัศวินมังกรทมิฬเซเว่นแห่งอนันตการนะครับ
เซเว่นอีเลฟเว่นธนาคารอะไรนะ
ข้อมันคือนำมังกรคำสาปจากช่อง drop ของเราไม่เกิน2ใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้และจ่าย1 gauge นะครับ ไซส์ของมังกรคำสาปทุกใบบนสนามของเราที่มีไซส์ดั้งเดิม1จะลดลง1ก็คือพวกไซส์ 1 จะกลายเป็น0ใช่
ก็คือถ้า 1 เป็น 0 2เป็น1 3เป็น2
ต้องมีเป็นไซส์1ด้วยต้องเป็นไซส์1 ต้อง 1 เท่านั้น1เท่านั้น
เราเอาลองใส่ 1 เนี่ย เอา1เป็น0นะ
แล้วก็มี skill counter เริ่ม monster 1ใบบนสนามสามารถถอด soul จากการ์ดใบนี้ได้ถ้าถอดทำลายการ์ดที่เลือกจากนั้น ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag ของคู่แข่งเราจะได้เด้งเลือด2นะครับ มี
มันมีอยู่แล้วล่ะ
double attack กับ soulguard ก็เอาไว้เล่นกับใบเมื่อกี้
เพราะว่า ไอ้บ้านนั่นน่ะในบ้านเนี่ยมาสั่งยัดลงไปแล้ว
ใช่ ก็ทำลายใบนี้เพื่อทำลายใบนี้ แล้วใบนี้ก็กระโดดกลับขึ้นมือตัวนี้มี soulguard อยู่ต่อได้
แล้วก็ได้เลือด
แล้วก็ลงใหม่แล้วก็เนี่ยเล่นกันอยู่อีก <laughs> สนุก
ตีแม่งก่อนเลยอย่าให้กูเห็นนะใช่
สนุกสนุก
ต่อไปตัวไหนดี
ใบนี้ใบนี้ครับใบนี้
ตัวนี้นะ นี่พี่จะเลือกจอบบอกไว้นะก่อนนะเลือกแต่ตัวเก่งๆมาก่อนนะครับ
อยู่ไหนอัศวินมังกรทมิฬลูแซนนะครับ ถ้า
เดี๋ยวนะดูเกรดก่อนเกรดสอง
ไซส์ครับ
ไอ้ไซส์
call ตัวนี้ได้ทีละครั้ง แล้วก็เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทิ้งมือหนึ่ง ถ้าทิ้งเอา monster มังกรคำสาปไซส์หนึ่งหรือเวทมนต์มังกรคำสาปที่มีเซตจากกองการ์ดของเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สับกองครับ
อืม
deck นี้วิธีการชนะ deck เนี้ยมันเดี๋ยวรอถึงใบมันดีกว่า
เดี๋ยว อ่ะตัวไหนต่อ
อัศวินมังกรทมิฬใบนี้ครับใช่อัศวินมังกร
ตัวนี้เลยนะ ไอ้ดาบมันหรือว่า ปีกนกวะเนี่ย
ดาบปีกนกด้วย <laughs> อัศวินมังกรทมิฬอาโบอุนนะครับ เมื่อเข้าสู่สนามชาร์จหนึ่ง gauge บวกหนึ่งเลือด ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag จั่วหนึ่ง ง่ายๆ
มีอยู่แล้วเพราะไอ้ด้าเพราะไอ้บ้านั้นยัดเฮ้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวสั่งยัดแฟกกี่ใบใบเดียวปะ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนะผมนึกก่อนมีอีกใบนะ
มีนะสองใบใช่ไหม
สาม สองใบนี้
อ๋อ
ใบไอ้สามสิหนึ่งสองแล้วก็ใบไหนไม่รู้อะใบสร้างฝันใบนี้
ประมาณสี่ใบก็ยังตอบพอได้ยังได้อยู่โอ้ถ้ามีตัวนั้นใบเดียวนี้อาจจะไม่ขึ้นก็แทบจะไม่ต้องเล่นเลยนะ
ประมาณนี้ ใช่ใช่ใบนี้ตัวลูปเลย
อืมขึ้นได้เก่งเลย
ใบต่อ ไปใบนี้ครับ
เฮ้ยมันมีตัวคุยป่ะตอนเนี้ย
มีครับก็ตัวนี้
อ๋อ
ใช่
บอกไปแล้วใช่ไหม
ใช่บอกไปแล้ว
ต่อไปตัวไหนดิ
ใบนี้ครับ
ไม่แต่ละตัวนี่บอกเลยว่าแม่งอลังการทั้งนั้นเลยดูดิ
อัศวินมังกรทมิฬเซสนะครับเมื่อมันถูกทำลาย
มัน
มีการ์ดอยู่ใต้ flag เราได้บวกเลือด
ไซส์หนึ่ง
แล้วก็ยิง gauge คู่แข่งหนึ่งใบก็คือ
เป็นไซส์หนึ่งนะครับ
ขโมย ใช่ครับ
เปลืองค่าวาดไปเนี่ยอลังการมากเลยเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยโอ้โห
<laughs> แต่เทคสั้นๆ <laughs> ใบนี้ครับใบนี้
<coughs> นี่นะตัวนี้ก็วาดซะดูดิ ไอ้ต้าไม่เอาซะงั้น ดู <laughs> มา เอาไซส์ศูนย์
อัศวินมังกรทมิฬ F นะครับ เมื่อเข้าสู่สนามชาร์จ1 gauge ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag ชาร์จอีก2 gauge เป็นชาร์จ 3 ง่ายๆใช่เอามาเติมให้พี่เขา
ดีมาก เติมส ตังใน
เพราะตัวนี้ตอนลงมันต้องจ่าย1
<laughs>
gauge แล้วก็ใบต่อไปใบนี้ครับใบนี้
นี่ ตัวเติมเกต
อัศวินมังกรทมิฬนามุนะครับเคาน์เตอร์ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งจ่าย1 gauge ถ้าจ่าย call การ์ดนี้จากมือแล้วเปลี่ยนเป้ามาตีตัวนี้แทน
มาอีกแล้ว
ใน turn ของคู่แข่งถ้ามันถูกทำลาย แล้วก็ถ้าคู่แข่งมีการ์ดอยู่ใต้ flag เราได้เลือด2ง่ายๆ
ไซส์ศูนย์เอง เฮ้ยเลือกเยอะๆไปไหนเนี่ยไม่ต้องใส่โล่แม่งเลย
deck นี้เน้นยื้อเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องตีเพื่อชนะ deck นี้
แล้วทำไงชนะ
มันมี win condition ด้วยตัวมันเองมีเงื่อนไขในการชนะของมันเอง
เนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะบอกใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยว
มาต่อไป
ไปต่อไปใบนี้ครับ
ใบนี้นะ
ล้อเลียน Black Ritual มากเลย art คล้ายๆกันเหมือนกัน มันคือ Curse Ritual นะครับ คอนมันคือทำลายมังกรคำสาปหนึ่งใบบนสนามแบบเราได้เลือด2จั่ว2แล้วก็ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag คู่แข่ง2ใบมากกว่าได้จั่วอีกหนึ่งไล่ได้ทีละครั้ง ก็เป็นจั่ว3เด้งเลือด2 ชาร์จ 2ใช่
เป็นเวทมนต์ อะไรเนี่ยมีแต่เพิ่มลงเพิ่มเลือดไม่คิดจะตีนี่มาโดนตีอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ไม่ตี deck นี้ไม่ตี deck นี้ไม่ตี
ต่อไปอันไหน
ใบนี้ครับใบนี้
ใบนี้นะ
เอาจริง deck นี้อธิบายเวททุกใบเวทเก่งทุกใบจริงๆใช่
อ๋อเหรอ เพิ่มเลือดทุกใบแล้วเปล่าวะ
Curse Decline นะครับ ถ้ามีการ์ดอยู่ในใต้ flag ของคู่แข่ง8 ใบ
เป็นเวทมนต์นะ
8ใบหรือมากกว่านะครับ ไม่ต้องจ่าย cost การ์ดใบนี้ในการไล่ cost มันคือจ่าย2 gauge แล้วก็เลือด1เคาน์เตอร์เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน3ใบจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับที่เลือก power จะลด 8,000 defense ลด 8,000 แล้วก็คีย์ลด2
ก็คือกันโดนตีอีกแล้ว
ถูกต้อง
ตีมากูเพิ่มเลือด
<laughs> ยื้อ
เดี๋ยวมันจะเพิ่มเลือดกูลดพลังลดขี้เคอะไปไปบุย ต่อไปไปไหน
ใบนี้
ตลอดเลยเวทมนต์ลุยแหลก
Underation นะครับนำ monster มังกรคำสาปจาก drop ของเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือ นอกจากนั้นถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag คู่แข่ง2ใบหรือมากกว่า ได้เลือด2ถ้ามี3ใบมากกว่าชาร์จ2 gauge ไล่ Underation ได้ turn ละครั้งบวกเลือดอีกแล้ว
เวทมนต์นะ
<laughs> บวกเลือดแล้วบวกเลือดอีก
ชีวิตนี่เสริมอย่างเดียว เอาต่อไปไปไหน
ใบเวทต่อไปใบต่อ
ไล่เลยไหมเวทเนี่ยหมา เป็นเวทมนต์นะ
Curse Light ครับคอร์สมันคือทำลายมังกรคำสาปหนึ่งใบบนสนาม ต้องเป็น monster counter เลือกใช้1จาก2อย่างที่ให้เลือกแล้วก็ไล่ได้ turn ละครั้ง skill แรกชาร์จ3 gauge skill 2บวกเลือด4
เฮ้ยบวกทุกใบเลยเนี่ยใบไหนขึ้นก็ได้กูบวกหมดเลย
บวกเลือดแล้วบวกเลือด
<laughs> ไอตัวไม่บวกก็คืออ๋อบวกดิ ลดคีย์ลดพลังก็ยังบวกด้วยใช่ไหม
ใช่
บวกไหมดูดิ
สกาบายนะครับ สามารถใช้ได้ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag คู่แข่งนะครับ counter rest monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง ถ้ามีการ์ดใต้ flag 8ใบมากกว่า เปลี่ยนเป็น rest การ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งแทน
โอ้อันเนี้ยไม่ลด
แต่ว่า rest
ไม่เพิ่มแต่ว่าไม่ให้ตี
<laughs> ไม่ตี
อันนี้ใช้เทคู่แข่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โหร้ายเว้ย
ใช้ turn เราก็ได้นะ แต่จะใช้ทำไมก็ไม่รู้
เออใช้ทุยก็ต้องใช้คือทุกคนสู้ดิวะ
<laughs> ใช่ ต่อไปครับ
ฮะ
Curse Field นะครับ คือ field ที่เป็นแบบสนาม
นี่มันเป็นเวทมนต์อยู่นะครับ
เป็นเวทเซตนะครับ เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ใต้ flag ของคู่แข่งด้วยผลของการ์ดเราชาร์จ1 gauge จั่ว1ใช้ได้ turn ละครั้ง แล้วก็เมื่อเริ่ม Attack Phase ของแต่ละฝ่ายสามารถ call มังกรคำสาป1ใบที่เป็นไซส์1จากช่อง drop ของเราโดยจ่าย call cost ได้ เซตใบนี้ได้ใบเดียวครับ ก็ไว้เรียกนี่ได้ ไว้เรียกตัวนี้ได้ เรียกตัวนี้ได้
ไว้เรียกนี่
อะไรก็ได้ที่แบบเราต้องการ
ที่เราอยากได้ที่อยู่ใน drop นะ
ใบต่อไปใบสร้างฝัน
อะไรนะไปอะไรนะ
ใบสร้างฝันแต่ว่าอีกมันมี2
สร้างฝันเลยเหรอ
skill อีก skill หนึ่งสร้างฝัน อีก skill หนึ่งพอได้อยู่ Curse Destruction นะครับ
สร้างฝันคือแบบเกิดยากมาก
ใช่ใช่ ทำลาย monster มังกรคำสาป1ใบบนสนามเรานะครับ เลือกใช้1หรือ2อย่าง ที่ให้เลือกแล้วก็ใบนี้ไล่ได้ turn ละครั้ง skill แรกสร้างฝัน ทิ้ง2ใบบนสุดของกองการ์ดเรา ถ้ามีอัศวินมังกรทมิฬเกลอยู่ในการ์ดที่ถูกทิ้ง เอา3ใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งวางไว้ที่ใต้ flag ของคู่แข่งในสภาพหงายหน้า เปิด top 2แล้วต้องเป็นใบนี้
ถ้าเป็นไปนั้นคือ
<laughs> นะได้ยัด flag เขา3ใบ ยัดใต้ flag เขา3ใบ
มันจะเจอเหรอวะ เออถ้าเปิดสัก15 ใบได้ลุ้น
<laughs> ก็ถ้าไม่มีอะไรจะเสียแล้วใบนี้ก็
ทำเล่นๆแต่พี่ว่า
ได้อยู่มีอีก skill มีอีก skill
เอามีอีกเหรอ
counter ง่ายๆเลยทำลายการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่ง อันนี้ดูดี
เออเว้ยอันนี้เข้าท่าหน่อยเว้ย
ในที่สุดก็มาถึงใบนี้
อันบนไม่เข้าท่าเลย
ในที่สุดก็มาถึงใบนี้
ไหนใบนี้ใช่ที่บอกจะชนะไง
ใบ win condition
ไหนดูซิมันเป็นของใหม่ยังไง
เซน
นี่นะเดี๋ยวขอดูหน้าก่อนเป็นเวทมนต์นะครับนี่เอ้ยนี่มีสุ่มหลังกล่องนี่ว่า
ไม่ใช่ใบนี้ครับ มันคือหน้ากล่องตัวนี้ <laughs> แต่แค่มีคนมายืนด้วยแต่อันนั้นก็มีคนยืนด้วยใช่ไหม
อ๋อ เอางงเลยกู
Sentence of Curse นะครับ เป็นเวทเซต การ์ดใบนี้บนสนามไม่ถูกทำลาย แล้วก็ไม่โดนกลับขึ้นมือ แต่ว่าลงหลุมได้ โอเคแล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของคู่แข่งนะครับ เอาใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งไปวางไว้ใต้ flag คู่แข่งในสภาพหงายหน้า แล้วก็หลังจากนั้นถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag คู่แข่ง 15 ใบหรือมากกว่า เราชนะเกมนี้เลย แล้วก็ไล่ได้แล้วก็ติดเซตได้ใบเดียวครับใบนี้
มันไม่ใช่การเล่นการ์ดกันอีกแล้ว ไม่ใช่ตีไม่ใช่บุกนะครับ
ไม่ตีครับ
สั่งยัดยัดยัด15ใบเลิก
แล้วก็ชนะ
เฮ้ย ถ้าเกิดพี่ใช้ใบนี้แล้วเขาตัดเวทได้ไหม
ได้ครับ
ก็ยังได้อยู่นะ
ได้ก็ยังได้
แหมถ้าไม่ให้ตัดนี่เหี้ยมมาก
ได้ ก็ต้องแต่ต้องแต่ตอนเขาไล่กำลังจะแปะสนามตัดได้
ต้องตัดตามเวลา item ต้องใช้ไหม
ใช่ครับ เก่ง
ฮะ item จะเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดอีกไหม
เพราะมันมีการ ดาบมังกรทมิฬเกียวเบสนะครับ
เป็น item นะครับ
มังกรคำสาปทุกใบบนสนามไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกกลับขึ้นมือ และไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยผลของการ์ดคู่แข่ง เป็น skill X สามารถจ่าย gauge rest ใบนี้นะครับ ถ้าหาก rest เอาใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งไปไว้ใต้ flag ของคู่แข่งในสภาพหงายหน้า นอกจากนี้ ถ้ามีการ์ดอยู่ใต้ flag คู่แข่ง2ใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่ง
แหม แล้วมันสั่งตอนไหนเนี่ย
อะไรนะครับ
สั่งตอนไหน phase ไหนเนี่ย
ใบนี้เหรอครับ main phase เรา
ทุก main phase เลยเหรอ
ไม่ก็
เมื่อลง
เฉพาะ main phase เรา แล้วเราก็จ่ายคอร์สให้สำเร็จ
ก็คือทุก main phase เราเนี่ยนะ
ใช่ ก็จ่าย1 gauge rest มันแล้วก็เอาการ์ด
โอ้โห ถ้าฆ่าไม่ตายแล้วมันก็สะสมไปเรื่อยๆดิ
ใช่ มันมาสะสมให้ถึง15เด็ก
โอ้โห โหแม่งเครียดว่ะ เจอแล้วอึดอัดพี่บอกแล้วว่าตัวอื่นก็สั่งยัดด้วยใช่ป่ะแล้วมันก็สั่งยัดตาละ2ใบ
ใช่อึดอัดอึดอัด ใช่ใช่ แล้วทีเนี้ยเขาจะรู้ของเล่นเราด้วย แบบหมดหรือยัง
โอ้โห
ถ้าออกมาครบ 4แล้วก็สบายใจแล้วใบนั้นไม่เจอเราไม่เจอใบนั้นแล้วตัดสินใจง่ายขึ้น
เออโห ใส่เงาที่แม่งเจอใหม่เข้าไปวะ
ใบเนี้ยไม่อยู่ deck เดียวกับพวกนี้หรอกแต่ว่ามันคือกาก้าพูดก่อนไหม
อากาก้า
โอเคใช่
เอามาเก่งใช่ไหม
มัน ใบเนี้ยเก่ง
เป็นไซส์2
มังกรอนิจจัง <laughs> คือเดวิน
โอ้อันนี้จางกูน่าสงสารเหลือเกิน
กาเกนทัวแฟนทอมนะครับ ข้อมันคือเอาการ์ดใบจาก drop เข้า soul ใบนี้แล้วจ่าย2 gauge นะครับมี skill Shadow Dive ก็คือตีข้ามหัวคู่แข่งได้ ถึงเขามีช่องกลางเราก็ตีเขาเลือด
อ๋อนี่เขาเรียก Shadow Dice ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง ถ้าเข้าสู่สนามด้วย GEVO นะครับทำลายทุกใบแทน แล้วก็ ยิงเลือดตามการ์ดที่ถูกทำลาย
เออมาอีกแล้วมึงโอ้กาก้าแม่งเก่งว่ะ
ใช่ช่วงนี้เก่งช่วงนี้เก่ง
กาก้าแม่งผสมกันแบบว่าอันไหนอยากได้ไหนก็ใส่ลงไปอะ
นี่ อันนี้ก็กาก้าร่างกล้ามโต
ไหนดูดิกล้ามตัวเป็นไซส์2 เอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไซส์2นะ
เทพผู้อยู่เหนือทุก ใช่ครับ อันนี้ก็ไซส์2เหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรให้2ใบไหมในเนี้ย
มี
ยังไม่ถึงใช่ป่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
โอเค ทุกอย่างให้แบบระบายบทถ้าขีด1ขีด2ส่วนขีด3มันจะมีอยู่ใบนึงให้2ใบอ่ะเดี๋ยวก่อน
เทพผู้อยู่เหนือทุกสิ่ง กาเกนทัวดากอนไอเซนเวียวิสเตอร์
นี่ ไซส์ 2
คอร์สมาจ่าย3 gauge เอาไปสู่เข้า soul นะครับเคาน์เตอร์ในระหว่างการต่อสู้ของการ์ดใบนี้ สามารถทิ้งมือหนึ่งได้ ถ้าทิ้งในการต่อสู้นั้นการ์ดใบนี้จะบวก power 10,000บวก defense 10,000 แล้วก็
ตีเข้าไหมเนี่ย
ถ้าการ์ดนอกจากนี้ถ้ามีการ์ดที่เป็น GEO อยู่ใน soul การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้จะได้รับ power บวก 20,000 แล้วก็บวก defense 20,000 เป็น defense 30,000 แล้วก็มี
กูจะตีมันเข้าไหมเนี่ย
move มี double attack counter attack แล้วก็ soul guard <laughs> หลายกระบวนท่า
มีแก๊สโซฮอล์ด้วย
ไป
เก่งเว้ย
ข้ามเลยตอนนี้แล้วก็ไป
ต่อไปอะไรอีก
เป็นDarkness สายใหม่ ที่มาแทนอาบิกิโอโมกองทีนี้
เริ่มจากใบไหนก่อนนี่เลยนะ
ใบ นั้นเลยอ๋อ
ไซส์2
อธิบายทุกใบได้ไหม deck นี้ต้องอธิบายทุกใบแหละ
ทุกใบเลยเหรอ
<laughs> อีกแล้วเพราะเป็นสายใหม่
งานเข้าเลยกูหาเก้าอี้ก่อนได้ไหม นี่แม่งกูหาเก้าอี้แล้วแม่งเมื่อยชิบหายเลยอ่ะ
หาเก้าอี้
ไซส์ 2เลยตัว
ชื่อ Dark Venom Dragon นะครับ
แรก
Dead Raider Owen call cost คือจ่าย1 gauge แล้วใบบนสุดเข้า soul การ์ดใบนี้นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม จะทิ้งใบบนสุดไม่เกิน3ใบจากกองการ์ดก็คือโม่3ของเรา แล้วก็นำ Venom Swamp จากในนั้นทุกใบขึ้นมือ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้โจมตี ถ้าบนสนามของเรามี Venom Swamp เอามันใช้คำว่า Swamp สามารถทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามของเราที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้ ถ้าทำลาย Dark Venom Dragon บนสนามของเรานะครับ จะได้เลือด2จั่ว1ตัวมันมี double attack กับ soulguard deck นี้มันคือ deck โมกอง
มูกองเหรอเนี่ย
แล้วโมกองแรงมากเลยเนี่ย มันจะเล่นกับไอเวทที่มันให้เยอะ
เวทให้เยอะๆคืออะไรวะ
ๆก็ไอที่มันให้2ใบอะ ใบนี้ใบนี้ใบนี้
อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่มันมีให้2ใบเดี๋ยวพี่ขยับกล้องหน่อย ต่อไปใบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านทุกใบใช่ไหมมา
Hell Dead Red
แสดงว่ามันเก่งทุกใบเว้ย
ใช่ Hell Dead Raider Caravana ครับ cost ออกมาคือจ่าย1 gauge เอาไปสุดเข้า soul การ์ดใบนี้
เป็น monster size 3 monster
ถ้าบนสนามของเรามี Dark Venom Dragon ใบอื่นที่มีไซส์ดั้งเดิมเท่ากับ2หรือมากกว่า ลดไซส์ของการ์ดใบนี้ลง2เป็นไซส์1แล้วก็เคาน์เตอร์เลือก Dark Venom Dragon บนสนามของเราที่ไม่ใช่ Hell Dead Raider Caravana 1ใบบนสนาม สามารถทำลายการ์ดใบนี้ได้ ถ้าหากทำลายจนจบ turn ถ้าครั้งต่อไปถ้าการ์ดที่เลือกจะถูกทำลายใบนั้นจะอยู่ ตัวนี้ตายแทน soulguard แล้วก็มี soulguard
ตายแทนเพื่อนแต่กูมี soulguard
ต่อไป Dead Ladder Dismount
นี่มันเป็น monster
เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนะครับนำ
size 1
Venom Swarm ไม่เกิน1ใบจากช่อง drop ของเราขึ้นมือ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลาย สามารถทำลาย Venom Swarm 1ใบบนสนามของเรา ถ้าทำนะครับ ทิ้ง2ใบบนสุดของกองการ์ดคู่แข่งก็คือโม่2แล้วเราได้เด้งเลือด3
อ๋อเหลือ3เว้ย
แรงแรงแรงเลือดแรง
กันตายได้อีกหน่อย
ใช่ อันนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> Dead Raider
monster size 0
เชลิคาวา เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนำ Venom Swarm ไม่เกิน1ใบจาก drop ของเราขึ้นมือ หรือว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนำ Venom Swarm ไม่เกิน1ใบจาก drop ของเราขึ้นมือ เมื่อมันลงสนามหรือเมื่อมัน ทำลายเนี่ยเอา Venom Swarm ขึ้นมือ
คือเมื่
deck เนี่ยจะเล่นกับเวท
อเข้าเมื่อออกใช่ไหมเมื่อโดนทำลายนะ
ใช่ ใช่ครับ deck นี้เล่นกับเวทนี้หมดเลย <laughs> เวทเลยสำคัญมาก
มาเวทใบแรกเลยมาไปไง
ต่อไป Venom Pain ครับ cost มันคือทำลาย Dark Venom Dragon 1ใบบนสนามของเราเคาน์เตอร์ทำลายการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่งถ้าทำลาย
เป็นเวทมนต์นะครับ
ชาร์จ1 gauge จั่ว1ใช้ Venom Pain ได้แค่ turn ละครั้งครับ
ทำลายนี้เขาตีอยู่แล้วก็ทำลายได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ต่อไป Venom Bind สามารถใช้ได้ถ้าบนสนาม
เป็นเวทมนต์เป็นเวทมนต์อยู่นะตอนนี้
สามารถใช้ได้ถ้าบนสนามของเรามี Dark Venom Dragon นะครับเคาน์เตอร์เลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามของคู่แข่งจนจบ turn นี้ลด critical ของการ์ดที่เลือก ตามจำนวน Venom Swarm บนสนามของเรา
ก็ประมาณ2 3 1 2 3นะ
ไม่ครับ
ฮะ
7-8 ใบ
เฮ้ย ในสนามจะมีจะเป็นไปได้ไงวะ
ก็มันใส่กี่ใบก็ได้ไอ Venom Swarm
อ๋อไอตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วขี้โกงด้วย
ต่อไปตัวไหนวะ
ใบต่อไปใบนี้ครับใบนี้
อันนี้นะ
ครับผมสามารถใช้ได้ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่ง cost ของมันคือจ่ายหนึ่งเลือดเคาน์เตอร์ยกเลิกโจมตี นอกจากนี้ถ้าบนสนามของเรามี Venom Swarm นำ monster Dark Venom Dragon ไม่เกินหนึ่งใบจาก drop ของเราขึ้นมือ เนี่ยลองสังเกตว่าจะเล่นกับไอ
ขึ้นมาอีกแล้ว
Venom Swarm หมดเลย ในสุดก็ถึงพี่เขาแล้ว Venom Swarm ที่ให้มา2ใบในกล่องนี้
มา เราต้องซื้อกี่กล่องเนี่ย
ถ้าเป็นไปได้ควรมีเก็บไว้สัก16ใบครับ
16ใบ
ก็8กล่อง
เดี๋ยวนะ
ถึงการ์ดพระเอก deck นี้แหละ
มาดิมา
มา Venom Swarm นะครับ
มันเป็นเวทมนต์
เวทมนต์เวทเซตนะครับ แล้วก็ Venom Swarm สามารถใส่ในกองการ์ดกี่ใบก็ได้ จะ50ใบเลยก็ได้เท่ๆ <laughs> ถ้ามีนะมี แล้วก็เมื่อ Dark Venom Dragon บนสนามเราโจมตีโม่เขาหนึ่ง นะก็ถ้ามี8ใบก็โม่8ตีทีหนึ่งโม่8แล้วก็เมื่อการ์ดไปนี้โม่4คู่แข่ง <laughs> โม่แรงนะ
แม่งโคตรโม่เฮ้ยแม่งร้ายเว้ยสนุกเหมือนกันเว้ย
เพราะ deck เนี้ย wave แรงมีหลาย wave อยู่ตี2 3 4ทีอะ
แต่
turn ถึงหนึ่งก็โม่ได้10กว่าแต่ก็
ไม่ใช่การตีกันอีกแล้วการ์ด
<laughs> เอาจริงผมว่า deck เนี้ย
เฮ้ยใส่กี่ใบดีวะตา
ใบเนี้ยผมใส่ใน deck ผมอาจจะใส่14หรือ15ประมาณนั้น
งั้นเลยเหรอใส่แม่ง 18 ใบนะ
แต่ deck เนี้ยข้อเสียคือมันพึ่งไอ้นี่ไปหน่อย พึ่ง Venom Swarm ไปถ้ามันไม่ขึ้นก็ยอมแพ้เข้าไปเลย
เฮ้ย มึงใส่ไปขนาดนั้นยังไม่ขึ้นเหรอ หมายถึงว่าต้องขึ้นหลายๆใบหน่อยนะ
ใช่ใช่
ต่อไป
แต่ใบสองใบก็พอเล่นได้อยู่พอทูไทย
ได้เหรอขึ้นมา 4-5 ใบเก่งไหม
พอเล่นได้ ก็ได้
ไอ้ก็ใส่ไม่เยอะเลย
Poison Man นะครับ ข้อมันคือจ่ายหนึ่งเลือดความสามารถของ Dark Venom Dragon ทุกใบบนสนามเราไม่โดนยกเลิกด้วยผลจากการของคู่แข่ง
เป็น ไอเทมนะครับ
แล้วก็เมื่อการ์ดจากกองการ์ดของคู่แข่งถูกทิ้งด้วยผลจากการเราได้ชาร์จ2 gauge ใช้ได้ทีละครั้ง
ต่อไป
ต่อไป Max Dragon ที่มาปิดจุดอ่อนหมดเลย
ไหนดูซิอย่างไร
นี่โคตรโหดใบนี้
มันเป็น monster นะอุ้ย
ใช่ครับ
ของอะไรเนี่ย
แต่ไม่ได้ลงสนามหรอกตัวนี้ของมังกรไร้เทียมทานนะ Max Dragon
อ๋อไรเทียมทานนะ
ใช่
ไรเทียมทานขายโคตรดีเลยชุดที่แล้วอะ
พลั งแห่งต้นกำเนิดเซเบริออสนะครับเคาน์เตอร์เมื่อคู่แข่งใช้เวทมนต์ถ้าบนสนามของเรามี monster ที่มีเซเบริออสอยู่ในชื่อการ์ดทิ้งการ์ดใบนี้จากมือและจ่าย1 gauge และจ่ายเลือด1ถ้าทำได้ยกเลิกเวทที่คู่แข่งใช้ตัดเวทนี่เอง
โอ้โห โอ้โห แต่ว่ามันจ่ายคอร์สเยอะไปหน่อยแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องจ่าย
เอาจริง deck เนี้ยมีการ์ดที่แพ้ทางอยู่ก็คือมันเป็นเวทมนต์ deck เนี้ยมาปิดแล้วจบแล้ว
ยิงอย่างเดียวเลยกูยิงอย่างเดียวเลยเวทมากูยิงเจอเวทไม่เก่งเราก็ปล่อยแม่งนะ
ใช่ ก็ปล่อยไป
ถ้าเจอเก่งยิงแม่งทิ้ง
อะไรที่มายุ่งกับหมอเราใบนี้
โอ้โหนี่ยิงด้วยแมนนวลเลยครับตึกตึกตึกหนักกระติกยิงมาเลยตอกตอกตอก
ใช้ไปเลย
ต่อไป
ใบต่อไป
ใบต่อไปเลยปะ
ใช่ครับใช่ใช่ เอาจริงใบนี้ต้องอธิบายไหม
มีไลท์เทียมทานอยู่นะมันเป็นเอ้ยทำไมไซส์6วะต้า
ผม เอาจริงผมไม่อยากอธิบายไปเนี่ยเพราะว่า มันจะเหมือนกับไอตัวเซเบริออสลอสร่างเก่าในชุดก่อน skill เหมือนกันแทบทุกอย่างเลยแค่ไม่มีลงสนามแล้วบึ้มแต่ที่ผมเอามานำเสนอตัวนี้คือตัวมัน defense เยอะกว่าร่างเก่าแล้วก็มีคีที่มากกว่า
30,000
มี5 critical ตี4 รอบ
5 ขี ไปอีก40,000ไปอีก4ทีเฮ้ยมันไซส์6มันทำไงวะต้า
ก็มันจะมีเวทเซตที่ทำให้ call ได้เป็นไซส์6
เฮ้ยเดี๋ยวนะ6หรือ8วะเนี่ยเดี๋ยวซุป
6 6 ครับ6 6
6นะ
แล้วมันก็จะเป็น3พัฒนาเป็น4 4พัฒนาเป็น5 5พัฒนาเป็น6 deck มันจะเล่นประมาณนี้
โอ้ยเข้าได้โคตรเก่งเลยเนี่ย
ใช่ใช่
เชี่ยตีเข้าไปนี่แบบว่าสะอึกเลยมึง
skill แต่ skill เหมือนเดิมเป๊ะที่เหลือ
อ่ะต่อไปไปไหน
ต่อไปเวทใบนี้
ไปนี่นะ
ใช่ใช่
แม่งเหมือนลอตเวิร์เลยเว้ยหน้ามันเนี่ย
อยู่ไหน
ลอตเวิร์บอกว่าไม่ใช่เว้ย
ตะกะของพูดแข็งแกร่งไอใบเมื่อกี้เป็นลอส
เดี๋ยว
ต้องเรียกว่าลอสไม่ได้แต่ตรงไอคอน size monster เป็นลอสแล้ว
อ๋อ นี่
แต่การของผู้แข็งแกร่งนะครับในระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งสามารถใช้ได้ถ้าบนสนามของเรามี monster มังกรไร้เทียมทานนะครับเคาน์เตอร์ยกเลิกโจมตีแล้วก็เปิด
เป็นเวทมนต์
top ตาม size monster ในช่องกลางของเรานะครับแล้วก็เอา1ใบขึ้นมือที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กอง ก็ไซส์6เปิด top 6เอา1ใบขึ้นมือ ที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองง่ายดียกเลิกโจมตีด้วย
เออก็เหมือน 6 ใบมาเลือกอะแล้วยกเลิกด้วยโอ้ร้ายกาจต่อไปใบนี้นะ
ใช่ ใช่แล้วก็ใบนี้ใบนี้ ใบนี้ใช่
ลอตเวิร์อีกแล้วไม่ใช่ลอตเวิร์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้ามันเหมือนเลยเว้ย
ราชันผู้พิชิตอมตะ
มันเป็นเวทมนต์นะครับต่อไป
เป็นเวทเซตแล้วก็ monster มังกรไร้เทียมทานทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกวางช่องอื่นด้วยผลจากการคู่แข่งอะไรย้ายช่องไม่ได้ ต้องอยู่ช่องนั้นเท่านั้น แล้วก็เมื่อการ์ดของคู่แข่งโจมตีเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีนั้นมายังมังกรไร้เทียมทานบนช่องกลางของเราก็คือตีข้ามหัวไม่ได้ต้องมาตีเราก่อน แล้วก็เมื่อมังกรไร้เทียมทานบนสนามของเราที่ไม่ใช่ราชันผู้พิชิตอมตะจะออกจากสนามก็คือไม่ใช่ใบนี้ สามารถนำการ์ดใบนี้บนสนามลง drop ได้ถ้านำลงการ์ดใบนั้น1ใบจะยังอยู่บนสนามคือออกแทน deck เนี้ยจะแพ้พวกจับลงหลุม
พอจับ
ใบนี้ก็มาแก้ให้ก็เดี๋ยวลงหลุมแทนให้เองไม่ต้องตาย
กูเจ็บให้
ใช่
ต่อไปเลยป่ะไปนี้ป่ะ
ใช่ครับอาชาในมงกุฎธมิน
เดี๋ยวนะ กล้องไปไม่ถึง เฮ้ยกล้องยังไปไม่ถึงเว้ย
อาชา ไม่ถึง
อ้าวนี่
นั่นแหละครับอาชาในมงกุฎธมิน
มันเป็น
item
ไอเทมนะครับ
มาริโป้นี่เอง เหมือนมาก
ไปดูสิ
ใจหนึ่งเกต
มาเซ็
เชิญมาเซ็กเทา
กเทาดีกว่าไม่เอากูช่องเด็กกูลืมไป
ใจหนึ่ง gauge เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีได้ก็คือถ้ามีมังกรไร้เทียมทานช่องกลางแต่มันก็ตีข้ามหัวเพื่อนเราไปได้ แล้วก็เมื่อ monster มังกรไร้เทียมทานเข้าสู่สนามเราได้เลือด1จั่ว1ใช้ได้ turn ละครั้งใบนี้ deck ใบนี้เก่งเพราะมัน deck เนี้ยมาลงสนามทุก turn มันก็จะได้จั่วได้บวก life เรื่อยๆสบายๆเปลี่ยน
เออเว้ย ต่อไปไปไหน
ต่อไปเป็นไอ้นี่แหละ อากิโตะ อธิบายนั่นแหละตัวนั้นเลย
Here we go Casino หมาขี้เลือนอากิโตะไม่ใช่
ขวานอัศนีไซโคนิกอากิโตะนะครับคอ
มันเป็น monster size 1
ของมันคือจ่าย1 gauge แล้วบนสุดเข้า soul นะครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตีถ้ามีดีแชร์อยู่บนสนามของเรา3ใบหรือมากกว่า เราได้เลือด1ได้จั่ว1มีตรงมันมีดีแชร์แล้วก็มี skill ดีเคาน์เตอร์สามารถจ่าย2 gauge ได้ถ้าจ่าย stand การ์ดใบนี้ แล้วก็มี soul guard เฉยๆ
พี่สังเกตนี่มันจะจั่วการ์ดอะไรกันเนื้อเยอะนะชุดเนี้ย
ใช่ใช่
ดีเหมือนกันเว้ย
ใบต่อไปครับใบนี้
ข้าม
ใช่ใช่ข้ามไป
แม่มเลยข้ามแม่มล้น
มือดีโทเทคินะครับ มี skill ดีแชร์
เป็น monster size 1 แต่ว่าตัวใหญ่มาก
ก็คือแชร์ skill ดีกับคนอื่น ใช่ แล้วก็มี
กล้ามใหญ่
skill ดีนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเลือก monster หนึ่งใบบนสนามของคู่แข่ง สามารถจ่ายเลือดหนึ่งถ้าจ่ายการ์ดที่เลือกจะไม่สามารถ stand ในช่วง start phase ครั้งต่อไปของคู่แข่งได้
อะคืออะไรวะ
ก็คือ
หมายความว่าไง
เราตีไปเลือกการ์ดที่นอนอยู่
เราชี้ที่นอนอยู่ปุ๊บ
ชี้เขียนใช่ ใน stand phase ครั้งต่อไปที่
พอเราจบปุ๊บเข้า
stand จั่วอะไรเงี้ย
turn คู่ต่อสู้เขาจะไอตัวที่เราชี้มันจะ stand ไม่ได้
ไม่
ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ stand
แล้วเรามี2ใบชี้2ตัวไหม
ใช่ครับเอาจริง deck นี้ไม่จำเป็นเพราะเป็น
เอามาถ่วง
skill ดี มันแชร์กับเพื่อนคนอื่นที่มีดีแชร์ได้
อ๋อ
สบายสบาย
ทุกตัวมีความสามารถนี้หมดเพราะมันแชร์
ใช่ใช่ มันแชร์ skill กันนะ
ถ้าเป็น Facebook เลยมึง
<laughs> ใบต่อไป
ไปไหนอะ
แล้วก็ใบนี้
อันนี้นะ monster size 0อะไรกุ๊กกุ๊กวะ
คุกคุก แขนดีคุก เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดใบนี้
คุกคุก
สามารถนำการ์ดใบนี้บนสนามเข้าสู่ soul ของ monster ภาคีมังกรแสงสัมพันธ์ใบอื่นบนสนามได้ ถ้าทำชาร์จหนึ่ง gauge มี skill ดีแชร์ แล้วก็มี skill ดีการ์ดใบนี้รับ power บวก1,000 defense บวก1,000ก็บวกมาบวก defense มี4ใบบวก defense 4,000ก็คุ้มก็คุ้ม
4,000นะ ก็พอได้พอได้
ใช่
ต่อไปไปไหนดี
แป๊บนึงนะครับแบบไอ deck นี้ไม่ได้นี่มาเลยมันอยู่นอกสายตาเกินไปหน่อย
เราเลือกกันสดๆอ๋อมันจะไม่ได้ดูมาใช่ไหมไม่เป็นไรเราก็ดูสดๆเดี๋ยวพี่
อ๋อใบนี้โอเคอยู่
ไหนไปไหน
ไอใบนี้ครับใบนี้
แบบนี้นะคือถ้าผิดพลาดอะไรพี่ก็ขออภัยนะตามที่เท่าพี่ดูมานะว่าเลือกตัวเก่งๆเพราะอ่านทุกใบไม่ไหวมันเยอะมาก50กว่าใบตาย
ตั้งใจ ชื่อการ์ดตั้งใจกันหน่อยเซ่คอ
อะอะไรหมายถึงว่าเราใช่ไหมอนุว่าบอกพี่
<laughs> ชื่อการ์ดจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ
ชื่อการเป็นเวทมนต์
จ่ายหนึ่ง gauge โม่ deck เราสี่แล้วก็เอา monster ภาคีมังกรแสงสัมพันธ์ไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นขึ้นมือ ใช้ใบนี้ได้ทีละครั้ง เอามาหาร่างโต ร่างโตใหญ่
นะ
ถ้าเล่นสายตัวใหญ่เก่ง
ใช่ใช่ อ๋อคุยได้นี่ว่า
ใช่
ต่อไปไปไหน
เวทไปนั้นเลย
นี่นะ
แล้วก็เป็น item วิญญาณมังกรสายสัมพันธ์
นี่เวทมนต์
ในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่ง ใช้การ์ดใบนี้ได้ถ้ามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์อยู่บนสนามของเรานะครับ
ฮิวมายืนข้างหลังพี่หน่อยดิฮิว
เคาน์เตอร์นะครับ
แป๊บนึงจะหมดละ
ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ทิ้งการ์ดไปบนสุดของกองการ์ดเรา ถ้าการ์ดที่ถูกทิ้งเป็นการ์ดที่มีดีแชร์เอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือไปใช้ใหม่ได้
ไปวนไปวน
ง่ายๆ
ต่อไปเป็น
item ค้อนมังกรสายสัมพันธ์อากิโตะกัช
item นะครับ อากิโตะแล้วหน้าแบบนี้อากิโตะ
เป็นลูกตุ้มนี่เอง
ฮะ
เป็นลูกตุ้ม
ลูกตุ้มตรงไหนวะอ๋อลูกตุ้มอันเนี้ยโอ้ดูไม่ออก
คอร์สของมันคือนำภาคีมังกรสายสัมพันธ์หนึ่งใบจากในช่อง drop ของเราเข้าสู่ soul ใบนี้และจ่าย1 gauge การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้ก็คือตีข้ามหัวเพื่อนเราได้ มี soul guard แล้วก็มี skill ดีแชร์ แล้วมี skill ดีบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีสามารถทิ้งใบบนสุดของกองการ์ดเราได้ ถ้าการ์ดที่ถูกทิ้งมีความสามารถดีแชร์ยิงเลือดคู่แข่งหนึ่งโอ้เก่งอยู่
อ๋อยิงหนึ่งเว้ย
เก่งอยู่เก่งอยู่
อ่ะต่อไปนี่ก็ เอาไหนก่อนตา
เอาอุลตร้าแมนก่อน
อุลตร้าแมนก็คือไอ้คอสโมนะครับ เอาตัวไหนสามตัวเลยเหรอไปไหนไอ้สองมาสองใบเลยฮะ
สองใบนี้ครับสองใบนี้
มา
ยอดมนุษย์กาแล็กซี่ดาวตกอุลตร้า
เป็น monster size 3นะครับ
คอสโมแมน skill แรกคือการ์ดใบนี้ call ไม่ได้ แล้วก็ skill 2คือ
อ้าว
การ์ดใบนี้บนสนามไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และความสามารถไม่ถูกยกเลิก skill 3เมื่อเราได้รับความเสียหายสามารถจ่าย1 gauge ถ้าหากจ่ายความเสียหายลดลง 5 หน่วย แล้วก็มี quadruple attack แล้วก็มี skill แล้วก็มี transform cost ของ transform คือนำยอดมนุษย์กาแล็กซี่ที่เรา transform อยู่1ใบลง drop และจ่าย2 gauge ต้องลงด้วยการ transform ลงสนามปกติไม่ได้
ต้อง transform ลงเฉยๆไม่ได้นะ
ใช่ใช่ ก็ดีครับใบนี้เก่ง
โอ้แต่ลงได้ก็เก่งเหมือนกันนะ
ต้องแปลงร่างเท่านั้น
ใช่ ต้องแปลงร่าง เป็นสุดยอดร่างเป็นร่างขั้นสุดยอด
ต่อไป อันนี้เป็นเวทมอล
Cosmo Change ใบนี้เก่ง Cosmo Change นะครับ เคาน์เตอร์ชาร์จ2 gauge จากนั้น สามารถจ่าย cost transform เพื่อ transform เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่1ใบจากในช่อง drop ได้ ใช้ได้ทีละครั้ง
ก็คือใบนั้น
ใช่ แต่เอาไปเล่นกับร่างเก่าก็ได้ที่ ร่างเก่าคีมันเยอะอะไรพวกนี้ใช่
ใช้ตัว
ต่อไปเป็นนิทานกันหมดแล้ว
ได้ เอาไปไหน
สองใบ
เอาไปไหนก่อน
<laughs> ใบนี้ก่อนอลิสใช่ ไม่ใช่อลิสเอมม่า Memorial Sweet หนูน้อยแดง
หมวกแดง
หนูน้อยหมวกแดงเอมม่านะครับ เมื่อการนี้โจมตีสามารถนำมือหนึ่งใบของเราเข้าสู่ soul ของ item ที่เป็นนิทาน
monster size 1
หนึ่งใบบนสนามของเรานะครับ ถ้าทำบวกเลือด2จั่ว1โอ้ง่าย ง่ายมาก แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง
อ๋อ
แล้วก็น้องมี double attack
เราเลือกเลยเหรอ
ใช่ครับอู้มี double attack แล้วก็โอ้โหได้บวกเลือด4ได้จั่ว2ได้
โอ้โหแม่งละ
ก็ไม่เชิงจั่ว2 มันเปลี่ยนมือเก่งด้วย
เฮ้ยบวกเลือดน่าสนด้วย
เก่ง
เอาอีกใบหนึ่งเป็นเวทมนต์
Feeling Memory นะครับ ถ้า item
เดี๋ ยวยังไม่จับพิกัดยังไม่จับ ไอโฟกัสไม่หาเอาเวทมนต์นะครับมา
Feeling Memory นะครับ ถ้า item ที่เป็นนิทานบนสนามเรามี soul 3ใบหรือมากกว่าไม่ต้องจ่าย cost ของการ์ดใบนี้ครับ ก็คือ cost มันคือจ่าย1 gauge จ่าย1เลือดจ่ายไปเถอะไม่เป็นไร ได้อยู่ cost ของมัน
เพื่อลงฟรี
เคาน์เตอร์นะครับทำลาย monster ทุกใบบนสนามของทั้งสองฝ่ายเลยนะ จากนั้นสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตของคู่แข่งเท่ากับจำนวน monster ของคู่แข่งที่ถูกทำลายด้วยความสามารถนี้ บึ้มเราบึ้มเขาแต่ว่านับของเขาเท่านั้นนะที่ยิงเลือด
ก็คือถ้าคนละตัวก็นับหนึ่ง
แต่ว่ามันมีจุดประสงค์ในการบึ้มตัวเองคือ บึ้มแล้วก็เอาเข้าสมุดสมุดมันดึงกลับเข้าหนังสือได้
อืม
นี่ นะครับหมดแล้ว
อ่ะ หมดยัง
หมดแล้ว
โอ้โห โคตรเหนื่อยเลยเมื่อยโอ้ย
<laughs> เยอะจริง CBT มาเนี่ย
นี่กี่โมงแล้วเนี่ยค่ำๆโอ้ยพี่ขอกินข้าวเช้าก่อนได้ไหมเนี่ยโคตรหิวยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยฟ้ามืดแล้วดูดิ พี่อ๋องเนี่ยตี 5นะวันเนี้ยกลับมาเนี่ยกินขนมอะไรบ้างนิดหน่อย อ่ะนี่ขีด3นะครับจริงๆออกมา3ขีดนะครับนี่เลย S-CBT01 and 02-1 S แล้วก็ขีด2แล้วก็ขีด3พี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับทั้ง Shopee และ Lazada ย้ำนะครับเข้าไป search ใน Shopee Lazada search อย่างนี้เลยครับ s-cbt01 and 02 หรือว่า เอา s-cbt01 ก็ขึ้นแล้วล่ะมีทั้งแยกกล่อง มีทั้งแยก World แล้วก็มีสุ่มหลังกล่อง เอาละครับหรือจะมาพูดคุยกับเพจพี่ก็ได้นะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์หน่อยเหนื่อยมากเลย ออกทีเดือนไหนเนี่ยเดือนนี้ไม่ออกแล้วนะใช่ป่ะเดือนหน้าออกอะไรเงือกป่ะ
ใช่ครับ เงือกแล้วบัดดี้มีไหมเดือนหน้า
แวนการ์ด เดี๋ยวพี่จำโปรแกรมไม่ได้ว่าไม่ได้ดูมาเอาเป็นว่าเงือกวันที่6ใช่ไหมบอล
แต่ทีเด็ดคือเงือกเดือนหน้า
เงือกวันที่6เมษายนนะครับเป็นวันหยุดป่าวะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแต่ตารางมันออกวันที่6ครับ
เฮ้ย เหมือนจะเป็นวันหยุดปะ
อ้าวไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
วัน